สวัสดีครับ พบกับรายการ Camera Update อีกแล้วนะครับ พบกับผม PJ หลุยเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับพิเศษนิดนึงนะครับ มีแขกรับเชิญมานะครับผม นั่นก็คือพี่ป้อนนั่นเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับผม
อ๋อชื่อฟอนครับรู้แค่นั้นก็พอแล้วครับผมหล่อมาก
โอเคครับผม ก็ รายการ Camera Update วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับคำศัพท์น่ารู้นะครับ เกี่ยวกับกล้องนะครับ
<laughs> ไม่น่ารู้เหรอวะน่ารู้น่ารู้
ก็ควรรู้เป็นคำศัพท์ที่ควรรู้นะครับ
อ่าโอเคโอเค
เกี่ยวกับกล้องนะครับผม โอเค มาเริ่มที่ <coughs> คำแรกกันเลยนะครับ ก็คือ เลนส์ kit ครับผม
เย่
นะครับเลนส์ kit นะครับ ก็คือเลนส์มาตรฐานนะครับที่ขายมาพร้อมกับ ตัวกล้องนะครับ จะเป็นเลนส์ช่วงปกติที่ใช้งานกันบ่อยๆนะครับ ถ่าย
ครับ
นู่นถ่ายนี่ได้ทั่วไปแทบทุกรูปแบบเลยนะครับ แต่จะไม่ใช่เลนส์เฉพาะทางไปทางใดทางหนึ่งนะครับผม
อืม ใช่
ปกติพี่ฟอนนี่ใช้เลนส์ kit ไหมครับ
ไม่ค่อยนะจริงๆเลนคิดมัน
อ๋อไม่ค่อย
ใช้งานวิดีโอก็ถือว่าโอเคนะ18-55เงี้ยมันก็เลนพื้นฐานนะใครมีแค่นั้นก็ใช้แค่นั้นถ่ายวิดีโอมันโอเคถ่ายรูปมันก็เฉยๆอะ
เลนส์ kit ก็จะมีแบบเลนส์ที่ครบทุกช่วงด้วยอย่าง 18 100 18 135 โอเคครับผมคำที่2นะครับ
55 18-135 18-135
<coughs> เป็นค่า f นะครับ อันนี้เจาะลึกเข้าไปในตัวกล้องนิดนึงนะครับ ค่า f ค่า f นะครับ เป็นม่านในตัวเลนส์นะครับ ที่
อืม
ควบคุมความกว้างความแคบนะครับ มีหน้าที่ควบคุมปริมาณแสงที่จะเข้าไปสู่ในตัวกล้อง
อ่า
แล้วก็จะมีผลต่อความชัดลึกชัดตื้นของภาพด้วยนะครับผมแทนด้วยค่า
เออ
f นั่นเอง
ง่าย
ปกติ
ก็ อะไรวะก็ง่ายๆมันก็คือรูรับแสง ค่า f ยิ่งน้อยรูรับแสงยิ่งกว้างแสงยิ่งเข้าได้เยอะภาพยิ่งสว่าง ก็ f ยิ่งต่ำเช่น f 1.8อะไรเงี้ยก็ภาพก็จะยิ่งละลาย
ครับ บางคนอยากถ่ายหน้าชัดหลังเบลอร์
เออน่าจะหลังเบอร์
ก็ต้องปรับค่า
ประมาณนั้นประมาณนั้น
f ต่ำๆนะครับ โอเคคำต่อไป shutter speed หรือความไวชัตเตอร์นะครับ คือระยะเวลาที่กล้องเปิด หรือปิดม่านชัตเตอร์นะครับ เพื่อรับแสงเข้าสู่เซ็นเซอร์นะครับ ปริมาตรแสงที่ลงสู่เซ็นเซอร์นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับความไวชัตเตอร์เนี่ยว่าเปิดไว้สูงๆหรือเปิดไว้ต่ำๆนะครับ สมมุติเปิดภาพน้ำอย่างเงี้ยครับ เปิดไว้นานน้ำก็จะเห็นเป็นเส้นๆตามภาพนะครับ
อ่าฮะ
ถ้าเปิดไว้แบบ เปิดไว้เร็วๆนะครับคือแบบเปิดแล้วปิดเลยอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะเห็นเป็นหยดน้ำนะครับ ปกติพี่เคยถ่ายพวกน้ำอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ถ่ายรถเคยถ่ายรถ ก็ถ้าถ่ายรถก็คือถ้า speed shutter ช้ามันก็จับรถไม่ทันเว้ยมันก็จะเห็นแบบปึ๊บหายไปแล้วเออ
มันจะเห็นเป็นเหมือนรูป กังหันข้างบนมันจะเบลอ
เออใช่ ถ้า speed shutter สักแบบ160 200อย่างเงี้ยก็อาจจะหยุดรถได้แล้วขับตามถนนเนี่ย200ก็หยุดได้แล้วเออ
หยุดรถได้ เราสามารถหยุดรถได้
ถ่ายตอนรถติดก็ได้ <laughs> ถ้าไม่ทันจริงๆก็
โอเคครับต่อไป ISO นะครับหรือความไวแสงหรืออะไรนะค่าชดเชยแสงนะครับ
ชดเชยแสง
ถ้าแปลเป็นไทยก็หมายถึง ค่าความไวแสงที่ใช้ในการถ่ายภาพนะครับค่าที่คุ้นเคยกันก็จะมี50ถึง 20,000 30,000 เลยนะครับในกล้องสมัยนี้นะครับ
อืม
ก็ ใครมีปัญหาแบบถ่ายแล้วมีน้อยเยอะ
มีน้อยเยอะน้อยคือไอ้นี่ขยายความหน่อยคือเป็นแบบเม็ดเม็ดจุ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 ดเล็กอะเออ
ก็ เหมือน ช่องทางขวาสุดนะครับของจอนะครับจะเห็นว่ามันจะมีน้อยนะครับก็อาจจะลด
เออ
ISO ลงมาหน่อย
ครับ
ครับผม ก็คำต่อไปนะครับ Portrait นะครับเป็นการถ่ายภาพบุคคลนะครับ
อืม
ให้เห็นทั้งสีหน้าแววตาและอารมณ์นะครับส่วนมากจะถ่ายเป็นแนวตั้งแต่ว่าปัจจุบันการถ่าย Portrait เนี่ยก็มักโดนไปเหมารวมกับการถ่ายสาวๆการถ่ายแฟชั่นนะครับ
แน่นอน
พี่ฟอนนี่ถ่าย portrait ไหมครับ
บ่อยครับบ่อยมาก
อ๋อบ่อย
ไม่ค่อยถ่ายผู้ชายถ่ายแต่ผู้หญิง
อ๋อได้แต่ผู้หญิงนะครับ
ถ่ายผู้ชายเสียเวลาถ่ายผู้หญิงเลยครับผม
โอเคคำต่อไปนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ Landscape นะครับคือการถ่ายภาพวิวทิวทัศน์นะครับเอาง่ายๆก็คือถ่ายวิวนั่นแหละครับถ่ายออกมาแล้วนะครับส่วนใหญ่จะใช้เป็นเลนส์วายในการถ่ายนะครับ
อืม
ก็เคยถ่ายไหมครับเลนส์
เคยเคย
landscape
จริงๆมันก็มีหลายอย่างมันมี landscape cityscape ใช่ไหมเออ cityscape ก็ถ่ายในเมืองถ่ายอะไร ใช่ไหม
แล้วก็ไปพ่วงกับ
เออ
speed shutter ด้วยถ้าถ่ายในเมืองนะครับก็จะเห็นรถเป็นเส้นๆ
ใช่ใช่ เออ เส้นเส้นเออมันจริงๆพวกนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรมันพ่วงกันหมดอ่ะมันแบบว่ามันต้องปรับทุกอย่างถ้าฝึกอะนะ ถ้าคนที่ไม่ได้ใช้เลยก็
มันต้องสัมพันธ์กัน
เออสัมพันธ์กันคนที่ไม่ได้ใช้เลยก็แบบหมด auto อย่างเงี้ยไม่ได้ใช้เลยเออ
ครับผมโอเคมาถึงคำสุดท้ายแล้วนะนั่นก็คือ ไฟล์ RAW นะครับ คนส่วนใหญ่อาจจะเคยได้ยินกันนะครับไฟล์ RAW กับ JPEG ไฟล์นะครับไฟล์ RAW ก็คือไฟล์ดิบนะครับ JPEG ไฟล์คือไฟล์ภาพที่สำเร็จออกมาแล้วพร้อมใช้งานนะครับ
อ่าฮะ
แต่ไฟล์ RAW เนี่ยยังไม่สามารถเปิดดูได้เลยนะครับทั้งผ่านคอมทั้งผ่านมือถือไม่สามารถเปิดได้ต้องนำไปแปลงก่อน
อ่า
ผ่านโปรแกรมภายนอกเช่นแบบ Lightroom Photoshop
ก็ชอบ
convert ออกมาเป็นไฟล์ภาพนะครับแต่ไฟล์ RAW ส่วนใหญ่แล้วจะเอาไปแต่งใช่ไหมครับมัน
ใช่ส่วนใหญ่ก็ไปแต่ง
จะควบคุม white balance shadow highlight รายละเอียดทั้งหมดของภาพ
คือเราสามารถทำทุกอย่างได้ในภาพเลย
เหมือนตัวอย่างที่ขึ้นทางด้านหน้าจอนะครับ
ถ้าเป็น JPEG คือมันคือกล้องอะทำมาให้เราแล้วไง
ครับ
เออ
จะเห็นว่าการ process นะครับรูป2อันด้านล่างนะครับจะเห็นว่าไฟล์ RAW เนี่ยมีประสิทธิภาพในการแต่ง
แต่ง
มากกว่าไฟล์ JPEG นะครับ โอเคแล้วก็ น่าจะหมดแล้วนะครับศัพท์ที่ผมคิดว่า <laughs> น่าจะ
รายการมึงนี่ไวจริง
ศัพท์ที่ควรรู้เกี่ยวกับกล้อง
ๆอ่า
นะครับ ก็ ขอบคุณพี่ฟอนมากนะครับ
เดี๋ยว เร็วมากเลยขยายความหน่อยไหมขยายความไหมอ่ะเดี๋ยวขยายความให้
ขยายความก่อน
เอา F ก่อน ค่า F สำหรับคนที่เพิ่งฝึกแล้วกัน จำ
ครับผม
สมมติว่าจำง่ายๆว่าเนี่ย F ยิ่งน้อยภาพยิ่งสว่าง
F
F ยิ่งเยอะภาพยิ่งมืด
ครับ
ถ้าอยากได้สมมติว่าอยากถ่ายหลุยอย่างเงี้ยข้างหลังเบลอหมดเลยแล้วก็โฟกัสที่หน้าหลุยข้างหลังก็เบลอหมดแหละถ้า
อ่า อ่า
F ต่ำแต่ถ้าแบบอยากเก็บภาพอย่างเงี้ยสมมติว่าจะเก็บแบบ
อืม
ภาพแบบ medium shot อะไรอย่างเงี้ย
วิว อ่า
เราก็คือถ่าย F4 F อะไรเงี้ยมันก็จะเห็นแบบเกือบหมดแหละมันก็จะเบลอแบบขอบๆนิดหน่อยแค่นั้นเอง
ครับผม อยากขยายความมาไหนอีกไหมครับ
shutter speed ไม่ ต้องละ shutter speed ข้าม
shutter speed เราก็พูดไปเยอะแล้วโอเค
พูดหมดละ
ISO ไหม
ISO จริงๆมันก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะอย่างภาพบางสไตล์เขาก็ นิยมที่จะใส่แบบ noise นะแต่พวกนั้นเขาจะไม่ใส่กันแบบตอนแต่งตอนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
มันแล้วแต่สไตล์ภาพคนด้วย อย่างพี่ก็ใส่นะตอนแต่งอะบางรูปใส่ มันแล้วแต่
ครับผม
แค่นั้นแหละจบ
โอเคก็
มันก็ไม่ต่างอ่ะ
โอเคก็ขอขอบคุณพี่ฟอนมากครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับผม
บ๊ายบาย จ้ะ
ก็ ถ้าอยากติดตามผมหรือพีเจคนอื่นๆได้ในทุกวันนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์นะครับ radio.sd.ac.th หรือ Facebook Fanpage SD Radio นะครับ ก็สำหรับช่วงเวลาของผมก็ได้หมดลงแล้วนะครับ ผมกับพี่ฟอนก็ได้หมดลงแล้วนะครับ
หมดลงแล้วครับผม
<laughs> เวลาหมดแล้วนะครับโอเคก็ขอขอบคุณครับ
โอเคโอเคโอเค
สวัสดีครับ
บรี